เรื่องแรกเรื่องที่เขาปฏิเสธว่าเขาไม่ได้คุกคามทางเพศ เรื่องนี้คงจบแล้วนะครับเพราะว่าคุณชัยธวัฒน์ซึ่งเป็นหัวหน้าพรรคชัยธวัฒน์ตุลาธนได้ออกมาแถลงชัดเจน ว่าเขามีความผิด นะครับกระทำการตามที่มีการร้องก็คือมีการคุกคามทางเพศ นะเพียงแต่ว่า ไม่ถูกขับออกจากพรรคขับออกจากการเป็นสมาชิกพรรค เพราะเสียงได้ไม่ถึง3ใน4ได้แค่106เสียงเสียง3ใน4ของคน128คนเนี่ยก็จะประมาณ116เสียงนะครับถ้าผมคำนวณไม่ผิดนะฮะแต่เสียงไม่ถึง ก็เลยยังเป็นสมาชิกอยู่แต่เขาก็ถูก กำหนดโทษอะไรรองลงมาจากการถูกขับออกจากการเป็นสมาชิกพรรคคราวนี้ประเด็นหัวใจสำคัญ เรื่องนี้ก็คือ เรื่องที่คุณชัยยาภวานบอกว่า กกต.เนี่ยเขาเป็นกลางพูดง่ายๆจะตัดสิน เรื่องของเขาที่เขาพยายามย้ำแล้วย้ำอีกเนี่ย นะครับการเข้าสู่กระบวนการของตรวจสอบ เมื่อเข้าสู่กระบวนการตรวจสอบกระบวนการของกกต.แล้วมีการตัดสินว่าตนผิดจริงตนพร้อมจะลาออกจากพรรคก้าวไกล นะ คราวนี้ผมลองมาพิจารณาดูเบื้องต้นก่อนในทางกฎหมาย นะครับ กกต.สามารถมาตรวจสอบเรื่องคุกคามทางเพศของสสได้หรือไม่ อันนี้ประเด็นแรก นะ เท่าที่ผมดู ข้อกฎหมายต่างๆภาระหน้าที่ของกกต.เนี่ยผมยังไม่เห็นนะฮะว่ากกต.มีภาระหน้าที่ ในการที่จะตรวจสอบเรื่องการคุกคามทางเพศของสสนะครับผมคิดว่ากกต.มี นะฮะอาจจะรับเรื่องถ้าเกิดมามีคนมาร้อง นะครับว่า ผู้สมัครสสมีคุณสมบัติเป็นผู้สมัครหรือไม่ นะครับหรือสสเมื่อเป็นแล้วสมมติช่วงการตรวจสอบคุณสมบัติอาจจะตรวจไม่ครบนะพอไปเป็นสสแล้วอาจจะมีคนมาร้องว่ามีคุณสมบัติ ไม่ครบที่จะเป็นสสได้เช่นกรณีสสพรรคก้าวไกลระยอง ที่เคยมีคดีติดคุกอะไรมาก่อนหน้าที่จะเข้ามาเป็นสสซึ่งสสเนี่ยเขาไม่ให้ ถูกโทษ ถึงขั้นติดคุกมานะครับ แต่ว่าสสระยองพรรคก้าวไกลคนนั้นเนี่ยก็ มีโทษติดมาแล้วก็มีคนมาเปิดเผยมีคนไปร้อง กกต.ก็แต่บังเอิญ ก่อนที่กกต.จะพิจารณาสสระยองก้าวไกลคนนั้นก็ ลาออกจากสสไปก่อน นะครับ อันนี้จริงๆก็การที่เขาลาออกจากสสไปก่อนเนี่ย ก็ทำให้มีการเลือกตั้งใหม่ ผมไม่แน่ใจว่าพอลาออกไปแล้วเนี่ยกกต.จะพิจารณาเรื่องของเขาต่อหรือไม่ เพราะถ้าเขาสมัครสสโดยมีคุณสมบัติ ไม่เป็นไปตามที่กฎหมายกำหนดหรือเป็นสสโดยที่คุณสมบัติไม่เป็นไปตามที่กฎหมายกำหนด แล้วถูกตัดสินว่า เขาเป็นสสไม่ได้เป็นผู้สมัครไม่ได้เนี่ย เขาจะถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองหรือไม่หรือมีความผิดอะไรตามมาอีกหรือไม่อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามีหรือไม่อย่างไรแต่พอเขาลาออกไปแล้วนะครับแล้วมีการเลือกตั้งใหม่เรื่องของเขาก็เงียบหายไป นะฮะ ผมทราบผมเข้าใจว่านะครับและผมทราบว่าเท่าที่ผมตรวจสอบดูข้อมูลต่างๆทางกฎหมายเนี่ย นะว่า กกต.น่าจะมีภาระหน้าที่เกี่ยวกับผู้สมัครหรือสสที่ทำผิดเกี่ยวกับเรื่องคุณสมบัติของการเป็นสส มากกว่าเรื่องคุกคามทางเพศหรือถ้าใครมีข้อมูลที่คิดว่า ถูกต้องกว่าของผมเนี่ย ช่วย แจ้งเข้ามากันหน่อยช่วยบอกกล่าวเข้ามากันหน่อย นะครับว่าจริงๆแล้วกกต.สามารถ พิจารณาได้นะครับว่าสสเนี่ยคุกคามทางเพศหรือไม่ กกต.สามารถตัดสินได้ ว่าสสคุกคามทางเพศหรือไม่ นะ อันนี้ก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากนะครับ แต่อย่างไรก็ตาม ทำไม คุณชัยยามพวาเนี่ยผมก็มานั่งคิดทำไมคุณชัยยามพวาเนี่ยจึงพยายามเน้นเรื่องกกต.มาก เป็นไปได้หรือไม่ว่าต้องการเบี่ยงเบนประเด็น เพราะหลังจากมี ผลออกมาแล้วเนี่ยหรือแม้แต่ก่อนจะมีผลออกมาเนี่ย ก็มีผู้คนกดดันมากนะโดยเฉพาะในโซเชียลมีเดีย หรือแม้แต่ในพรรคก้าวไกลเองนะฮะเท่าที่ผมทราบ มีน้องๆหลายคนอยู่ที่ก้าวไกลก็ออกมาบอกว่า หลายคนเนี่ยพอทราบเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยก็บอกให้เขาลาออก จากการเป็นสสไปซะเถอะพรรคก็จะได้ไม่บอบช้ำมากไปกว่านี้ ยิ่งอยู่นานเท่าไหร่พรรคก็บอบช้ำมากไป เรื่อยๆนะครับแต่เขาก็ไม่ออกนะเพราะฉะนั้นพอมีประเด็นว่ามีคนไปร้องที่กกต.คนไปร้องที่กกต.นั่นก็คือคู่แข่งเขาของพรรคภูมิใจไทยในเขตจอมทอง นะฮะ จำชื่อไม่ได้ เป็นสสพรรคอนาคตใหม่เดิมแล้วก็ย้ายไปอยู่พรรคภูมิใจไทย นะครับตอนหลังก็ มาลงสมัครแข่งนะฮะ กับพรรคก้าวไกลท่านนี้ก็ไปยื่นร้องกกต.ผมเข้าใจว่าขณะนี้กกต.คงจะพิจารณาดูแล้วว่าจะรับคำร้องนี้หรือไม่ อยู่ในอำนาจหน้าที่ของกกต.ไหมซึ่งเรา อาจจะต้องติดตามดูกันต่อไปว่ากกต.จะพิจารณาเรื่องนี้อย่างไร นะครับถ้ารับคำร้องพิจารณาคุกคามทางเพศ เป็นการรับคำร้องพิจารณา เรื่องคุกคามทางเพศของสสเนี่ยตามบทบัญญัติของกฎหมาย มาตราไหนอะไรอย่างไร อยู่ในอำนาจหน้าที่ของกกต.หรือไม่อย่างไรแต่ถ้าไม่รับคำร้อง นะครับประเด็นที่คุณชัยยาภวานพยหยิบยกขึ้นมาวันนี้ขณะนี้เนี่ย ก็ไม่มีทางอื่นที่จะมองได้ว่า เพื่อเป็นการเบี่ยงเบนประเด็น ว่าขณะนี้เขายังไม่ผิดนะ ถึงแม้พรรคจะบอกว่าผิดเพราะคนไม่เชื่อหรอกที่พรรคบอกว่าผิด นะครับเขาพูดเองนะครับ เขาบอกว่ากระบวนการตรวจสอบของพรรคหากมีผลออกมาไม่ว่าจะเป็นบทลงโทษเบาหรือหนักก็อาจจะเป็นข้อครหาได้ เขามองว่าการตัดสินของพรรคเนี่ยเป็นข้อครหาได้ เพราะฉะนั้นเขาจะรอกกต.อย่างเดียว ด้วยการที่เขาจะเป็นสสต่อไปขณะนี้เนี่ย โดยไม่ถูกกดดันก็คือสังคมควรจะต้องรอนะครับว่ากกต.พิจารณาออกมาแล้วถึงจะเป็นข้อยุติอย่ามากดดันผมในขณะนี้ นะฮะเพราะนั้นคุณชัยยามพวานเนี่ยจึงพยายามเน้น เรื่องนี้เป็นอย่างมากในเรื่องนี้นะครับซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าเน้นแล้วจะได้ผลแค่ไหนอย่างไรนะฮะ คราวนี้ เรามาดูต่อว่า คนที่พูดเรื่องนี้เนี่ยนะครับ นอกจากคุณชัยธวัฒน์ให้สัมภาษณ์แล้ว นะ เมื่อวานนี้ใครตื่นเช้าขึ้นมาแล้วติดตาม X นะฮะ Twitter ของอาจารย์ปิยบุตรแสงกนกกุลเนี่ย โอ้น่าสนใจมากเลยนะครับผมขออนุญาตเอาความเห็น ของอาจารย์ปิยบุตร มาเล่าสู่กันฟังกันแล้วกัน นะครับความเห็นของอาจารย์ปิยบุตรนี่น่าสนใจมาก อาจารย์ปิยบุตรเนี่ย นะครับได้โพสต์ลงในทวีตนะครับสมัยก่อน Twitter เราก็จะเรียกทวีตนะครับตอนนี้ก็ใช้คำว่าโพสต์ไปเลยนะครับ บอกว่าการใช้อำนาจที่ได้จากตำแหน่งของตนไปจูงใจล่อลวงบุคคลอื่น ให้กระทำตามที่ตนต้องการเพื่อแลกเปลี่ยนกันโดยเฉพาะเรื่อง ที่เกี่ยวพันกับเรื่องทางเพศเป็นเรื่องที่อาจยอมรับได้ เป็นเรื่องที่ไม่อาจยอมรับได้ในยุคสมัยนี้นะครับ หากพรรคก้าวไกลต้องการยกระดับมาตรฐานในเรื่องเหล่านี้ต้องการป้องกัน ต่อต้านการคุกคามทางเพศและความรุนแรงทางเพศภายในองค์กรหรือสถานที่ทำงาน ให้ได้ตามที่โฆษณาไว้จริง ผลมติที่ออกมาวันนี้คือออกมาเมื่อวานนี้ตอน 5 ทุ่มนะครับ ท่านอาจารย์ปิยบุตรมาโพสต์ตอนประมาณ ตีหนึ่ง นะฮะ นับว่าน่าผิดหวัง แน่นอนส่วนหนึ่งมาจากรัฐธรรมนูญไปบังคับว่า ต้องใช้จำนวนถึง3 ใน 4ของจำนวนสส และกรรมการบริหารซึ่งถือว่าสูงมาก แต่เรื่องแบบนี้เมื่อทั้งคณะกรรมการวินัยของพรรคและทั้งคณะกรรมการบริหารพรรค มีมติว่ามีการกระทำความผิดร้ายแรงแล้ว หากสสผู้ถูกร้องรู้จักมาตรฐานใหม่ในทางการเมืองอยู่บ้างรู้จักความรับผิดชอบต่อผู้เสียหาย รับผิดชอบต่อพรรคต่อเพื่อนสสคนอื่น ผู้สนับสนุนพรรค และรับผิดชอบต่อสังคมอยู่บ้างคิดถึงตำแหน่งหัวโขนที่พึ่งได้มาอย่างสสให้น้อยลงบ้างสสผู้ถูกร้องก็ควรแสดงความรับผิดชอบโดยไม่ต้องมาถึงวันนี้นะครับที่พรรคต้องใช้กลไกตามรัฐธรรมนูญเพื่อให้ที่ประชุมสส ต้องมาลงมติ นะอันนี้อาจารย์ปิยบุตรโพสต์ไว้ใน X นะครับ อาจารย์ปิยบุตรโพสต์ต่อไปว่าเหตุการณ์คราวนี้ดำเนินมาถึงตอนนี้ ไม่มีใครได้ มีแต่เสียกันทุกฝ่ายนะครับ ย่อหน้าถัดมาท่านบอกว่าผู้ร้อง นะครับผู้เสียหาย ถูกกระทำและถูกกระทำซ้ำอีกทุกครั้งเมื่อต้องชี้แจงหรือถูกสื่อตามสัมภาษณ์ และถูกกระทำซ้ำๆอีกเมื่อไม่มีการแสดงความรับผิดชอบใดๆ พรรคก้าวไกลเสียหาย ถูกโจมตีวิจารณ์ ไม่ใช่แค่กรณีเรื่องการคุกคามทางเพศเท่านั้น แต่ยังทำให้ประชาชน พ่อแม่ผู้ปกครองไม่ไว้ใจไม่มั่นใจ ที่จะให้ลูกหลานของเขา ได้เข้ามามีส่วนร่วมเป็นอาสาสมัครหรือทำงานกับคนของพรรคสสผู้ถูกร้องเมื่อไม่แสดงความรับผิดชอบใดๆก็จะถูกตำหนิประณามไปตลอด อนาคตทางการเมือง น่าจะไปต่อได้ยากมากสสในพรรคต้องมาประชุมมาอภิปรายมาลงมติเกิดความแตกแยก กินแหนงแคลงใจกันในพรรค พนักงานพรรคทีมงานเสียความเชื่อมั่น ความนับถือในตัวสส ไม่อยากปฏิบัติงานให้อีกต่อไป เสียกำลังใจและหมดพลัง ทั้งหมดนี้ คือผลพวงจากการไม่กล้าเผชิญหน้ากับปัญหาอย่างตรงไปตรงมา ไม่กล้ายอมรับผิด ไม่กล้าแสดงความรับผิดชอบ อันนี้คือสิ่งที่ท่านอาจารย์ปิยบุตรโพสต์ไว้นะครับ ซึ่ง สิ่งที่ท่านอาจารย์ปิยบุตรโพสต์นี่ผมแทบไม่ต้องให้ความเห็นอะไรเลย นะฮะ เพราะฉะนั้นอาจารย์ปิยบุตรนี่ก็คิดคล้ายๆกับผมนะครับว่า ทั้งหมดนี้คือผลพวงจากการไม่กล้าเผชิญหน้า กับปัญหาอย่างตรงไปตรงมาครับไม่กล้ายอมรับผิดไม่กล้าแสดงความรับผิดชอบซะตั้งแต่ต้น อย่างที่ผมบอกว่าที่คุณชัยยามพวานบอกว่า ไม่รู้จะพูดอะไรดีตอนที่ท่านให้สัมภาษณ์สื่อต้นๆเดี๋ยวมันกระทบกระเทือนคนนี้เป็นอยากให้ท่านไปอ่าน สิ่งที่ท่านอาจารย์ปิยบุตรโพสต์เนี่ยแล้วท่านจะรู้ว่าที่ท่านให้สัมภาษณ์เมื่อวานเนี่ยท่านควรให้สัมภาษณ์อย่างนั้นหรือไม่อย่างไร นะครับ ท่านควรให้สัมภาษณ์อย่างนั้นหรือไม่อาจารย์ถ้าท่านออกมาพูดความจริงซะนะครับ ไม่ต้องรอให้ถึงเมื่อวานนี้เนี่ยผมคิดว่าสถานการณ์น่าจะพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้นกว่านี้สำหรับพรรคก้าวไกล นะครับ